สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่ก็จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับโยเกิร์ตของไทยเดนมาร์กนะครับแปลกมากนะครับมันเห็นแค่สองรสชาตินะครับจากที่เซเว่นถ้าเกิดเป็นยี่ห้ออื่นนะเขาจะมีหลายรสชาตินะไม่ว่าจะเป็นดัชมิลหรือโฟร์โมสนะครับมี ห้าหก รสชาติกันเลยทีเดียวแต่ไทยเดนมาร์กทำไว้สองรสชาติเองบางทีอาจจะเป็นเรื่องของการลองตลาดนะครับว่าเฮ้ยฉันมาเล่น segment นี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับตลาดโยเกิร์ตโอเคครับเรามาดูรสธรรมดาสีน้ำเงินก่อนนะครับว่ามันส่วนประกอบมีอะไรบ้างส่วนประกอบนะครับก็จะเป็นนมโค เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำตาล แปดเปอร์เซ็นต์ เวลโปรตีน ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ คราวนี้มาดูแยมของสตรอเบอรี่นะครับก็จะเป็น โยมโคนะครับโยเกิร์ตนะครับเป็นโยเกิร์ต แปดสิบจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แยมสตรอเบอรี่ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำตาล เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคครับคราวนี้เรามากินกัน ชิมรสชาติกัน โอ้โห คือ เนี่ยครับเดี๋ยวพี่ให้ดูความเหลวค่อนข้างอันนี้พี่เพิ่งเอาออกจากตู้เย็นนะเมื่อกี้เอง เนี่ยครับความเหลวค่อนข้างที่อะไรครับเนื้อเนื้อของตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะนิ่มแล้วก็เหลวกว่าโยเกิร์ตทั่วไปนะครับโยเกิร์ตทั่วไปก็จะแบบไม่เหลวขนาดนี้โยเกิร์ตทั่วไปมันต้องออกข้างนอกสักพักนะมันถึงเหลวขนาดนี้แต่ของเนื้อของไทยเดนมาร์กเนี่ยมันเหลวตั้งแต่ออกมาจากตู้เย็นละ กลิ่นก็รสชาติเหมือนโยเกิร์ตทั่วไปนะครับคราวนี้ชิมรสชาติ ตัวเนี้ย ไม่รู้นะว่าคุณจะชอบหรือเปล่าเพียงแต่ว่าถ้าเกิดใครเคยกินโยเกิร์ตพวกต้นตำรับนะครับเราจะรู้ดีนะครับว่าความจริงโยเกิร์ตรสชาติแบบต้นตำรับมันมันเปรี้ยวมากมันก็เลยจะเป็นต้องใส่น้ำตาลนะครับเพื่อให้ความหวานเกิดขึ้นตัวเนี้ยมันใส่น้ำตาลถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับยังกลบความเปรี้ยวไม่ไม่อยู่นะมันมีความเปรี้ยวอยู่นิดนึงแต่ว่าในเรื่องของเนื้อนะครับก็ค่อนข้างจะเนียนใช้ได้ ก็คือเป็นโยเกิร์ตที่รสออกเปรี้ยวอมหวานอ่ะบางคนกินจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยรสเปรี้ยวมันมาจากไหนรสเปรี้ยวมันมาจากไหนก็คือว่าคุณเข้าใจนิดนึงนะครับโยเกิร์ตต้นตำรับมันเปรี้ยวเพียงแต่มาถึงเมืองไทยเขาต้องการทำให้ขายได้นะครับดังนั้นก็จะมีใส่น้ำตาลเข้าไปหน่อยโอเคครับคราวนี้มาดูกับรสสตรอเบอรี่ ก็คือมันไม่ใช่สีชมพูทีเดียวนะครับมันก็คือแบบสีขาวปนชมพูอะครับ คนคนคนเข้าไปก็แบบอ่าออกสีชมพูอ่อนๆคราวนี้มาชิม อ่ะดมกลิ่นแล้วกลิ่นสตรอเบอรี่ออกมาอย่างไม่ชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดเป็นบางยี่ห้อถ้าเราแกะปุ๊บออกมาแล้วดมกลิ่นกลิ่นสตรอเบอรี่แบบเต็มมากนี่กลิ่นแบบ ดมไปสามครั้งแล้วมีนิดเดียวกระจึงหนึ่ง คือถ้าเกิดแบบหลับตาไม่สังเกตดีๆหรือไม่ดูอ่ะไม่รู้นะไม่คือแยมสตรอเบอรี่นะครับรสชาติสตรอเบอรี่โอเคครับมาชิมเรื่องรสชาติจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนเนื้อนมนะครับก็ไอ้เนื้อโยเกิร์ตนะครับเนี่ยก็ค่อนข้างจะเหลวอย่างเงี้ยเหมือนกันเห็นไหมครับ ถ้าเป็นเจ้าพวกดัชมิลหรือ หรือว่าโฟโมเนี่ยเขาจะไม่เนี่ยติ๊ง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 อย่างนี้นะครับ โอเคคราวนี้ชิมรสชาติ เฮ้ย เดี๋ยว รสชาติตัวเนี้ยของสตรอเบอรี่ตัวเนี้ยกินแล้วนึกถึงแยมเบสฟู้ดอ่ะ คือถ้าเกิดใครเคยกินแยมเบสฟู้ดนะครับรสชาติสตรอเบอรี่ตัวเนี้ยมันเหมือนกับแยมตัวตัวนั้นเลยเดี๋ยวก่อนส่วนประกอบแยมสตรอเบอรี่ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไปเอาแยมเบสฟู้ดมาหรือเปล่า คือกินแล้วโยเกิร์ตเนี่ยมีเนื้อโยเกิร์ตตรงนี้แล้วก็มีรสชาติสตรอเบอรี่ออกมาแต่รสชาติสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นรสชาติสตรอเบอรี่ของแยมเบสฟู้ดนะครับก็โอเคถือว่าใช้ได้ ชัวร์ น่าจะมีการ โอ อี เอ็ม กันเกิดขึ้นนะครับก็ถือว่า ทำใช้ได้ทั้งสองรสชาตินะครับก็คือรส ถ้าเกิดใครชอบแยมสตรอเบอรี่เบสฟู้ดอ่ะคุณจะชอบรสสตรอเบอรี่แต่ว่าในส่วนของโยเกิร์ตนะครับมันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆมานิดนึงก็คือเหมือนกับความเป็น original ที่มันโยเกิร์ตต้องมีความเปรี้ยวแต่ว่าพอคุณใส่น้ำตาลมันก็เปรี้ยวอมหวานพี่อั้นก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะถูกลิ้นคนไทยหรือเปล่าแต่ว่าคนที่กินแบบพี่อั้นเนี่ยมันกินได้เพราะพี่อั้นกินโยเกิร์ตแบบไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้ออกเปรี้ยวๆก็ได้โอเคครับผมก็ถือว่าทำได้ใช้ได้นะครับกับ ทั้งสองรสชาตินี้ก็โอเคครับขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับและถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยรวมถึงใครนะครับที่อยากจะต่อประกันรถนะครับหรือว่าทำพรบนะครับก็ติดต่อพี่อั้นได้ครับตามตัวนี้นะครับ คิว อาร์ Code ตรงนี้หรือว่าในไลน์ที่พี่อั้นจะลงไว้ข้างล่างนะครับผมโอเคครับก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับแล้วกลับมาดูกันครับว่าคลิปหน้าพี่อั้นจะมารีวิวกับอะไรครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ